ครับวิธีการสมัคร email นะครับ เราเริ่มโดยการเปิด โปรแกรม Internet Browser ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็ให้เข้าไปที่ Hotmail นะครับ Hotmail hotmail dot com นะครับ ตอนนี้นะครับ Hotmail ได้เปลี่ยนเป็น Outlook แล้วนะครับ นะครับขั้นตอนต่อไปก็คือ การลงทะเบียนนะครับเพื่อใช้งาน email นะครับก็คลิกที่ลิงก์ลงทะเบียนเดี๋ยวนี้ นะครับ จากนั้นก็ให้กรอกรายละเอียดนะครับ กรอกรายละเอียดต่างๆให้ครบ เริ่มโดยการกรอกชื่อนะครับ ชื่อนี่ ใช้ได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ นั้นก็กรอกวันเดือนปีเกิดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เลือกเพศ ต่อไปก็เป็นชื่อนะครับ ชื่อ email ที่เรา ต้องการจะใช้นะครับ ผมตั้งเป็น ครูพีแล้วกันนะครับก็จะได้เป็นครูพี at outlook dot co dot th นะครับ แล้วก็กำหนดรหัสผ่าน นะครับอย่างน้อยแปดอักขระ นะครับ แปดอักขระ โอเคแล้วก็ป้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวเดิม เอ่อ เขาบอกว่าโปรดเลือกรหัสผ่านที่มีตัวพิมพ์ ใหญ่เล็กตัวเลขและสัญลักษณ์ผสมกันนะครับที่ผมพิมพ์ไปนั้นเป็นตัวเลขอย่างเดียวนะครับเขาไม่ผ่านให้นะครับต้องกำหนดใหม่ นะครับต้องมีตัวเลขและตัวอักขระผสมกันนะครับ อย่างน้อยแปดตัวนะครับ เอาใหม่ละกัน ผ่านไหมครับ ไม่ผ่านนะครับตัวอักษรอย่างเดียวก็ไม่ผ่าน ต้องมีตัวเลขด้วยนะครับ อันนี้ผ่านแล้วนะครับ ต้องมีทั้งตัวเลขตัวอักษรพิมพ์เล็กและตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ของภาษาอังกฤษนะครับ ผสมกันนะครับให้ได้ แปดตัวขึ้นไปนะครับ สำหรับหมายเลขโทรศัพท์นะครับตอนนี้ยังไม่ต้องใส่นะครับ email address สำรองถ้าเรามีเราก็ใส่ไปถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าไม่มี email address สำรองเราก็ เลือกคำถามเพื่อรักษาความปลอดภัยนะครับ เราก็เลือก เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ผมเลือกคุณครูที่ชื่นชอบแล้วกันเอาไว้ในกรณีที่หากเราลืมรหัสผ่านนะครับนะระบบก็จะถามแล้วเราก็ตอบไปตามที่เราได้เลือกไว้นะครับเขาก็จะส่ง รหัสผ่านมาให้นะครับ คำตอบ ใส่คำตอบไปอย่างน้อยห้าตัว คุณมาจากที่ใดก็ประเทศไทยนะครับรหัสไปรษณีย์ก็ หกหมื่นห้าพัน นะครับ ตรงนี้เราก็พิมพ์ไปตามที่เห็นนะครับรหัสอักขระ นะครับตามที่เห็นเพื่อให้แน่ใจว่า ผู้ที่กำลังใช้เว็บไซต์อยู่นี้นะครับไม่ใช่หุ่นยนต์ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวที่ไหนนะครับเราก็ พิมพ์ตามลงไปนะครับ บี สาม ดี จี คิว เอ็น ซี แปด บี วาย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหญ่นะ B พอกรอกทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็คลิกที่ปุ่มยอมรับนะครับ คลิกที่ปุ่มยอมรับ คุณต้อง ให้วิธีการในการยืนยืนยันว่าคุณ เป็นคุณอย่างน้อยสองวิธี อืมนะครับ ในที่สุดเราก็ต้องกลับมากรอกหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ถ้าไม่กรอกหมายเลขโทรศัพท์ก็ลองกรอก email address สำรองนะครับเอา email address เพื่อนมาก็ได้นะครับ ในนี้ผมใช้ของผมและการอีก อีกเมลหนึ่งนะครับ pjps underscore แปดหนึ่งสาม at hotmail dot com นะครับ เราก็ลองกดปุ่มยอมรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ กำลังดำเนินการ อักขระไม่ตรงกับรูปภาพนะครับ เมื่อกรอกไม่ตรงเราก็ต้องกรอกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไร นะครับ N P V N Y T C P ครับจากนั้นคลิกปุ่มยอมรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นอันว่าเรามี email สำหรับไว้ใช้ในการติดต่อส่งข้อมูลข่าวสารเรียบร้อยแล้วนะครับ